โยมาแซมดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวสายทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันใน map XSHOT Classic นะท่านผู้ชมนะโคตรตรึงก็อันตรายนะฮะเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเป็น map เอ่อ XSHOT Revolution นะฮะ เออก็เป็นแบบแนวแบบ patch คลาสสิกนะปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบ นะประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับน้องๆโคตรตึงก็อันตราย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมมาผมจะไปเล่นบอมสี่รูกันนะครับ โอเคทางนี้ไหมโอเคกูผิดทาง เราไปมุมนู้น เอาไว้ไว้ผมเอาบอมสี่รูกับปืนพกคู่มานะ เนี่ยเฮ้ยเหี้ยเกมแม่งบั๊กแล้วกูเป็นสองรอบสามรอบไอ้สัสงงแดกเลย ว่าตายเฮก เฮ้ยคนดูไม่ใช่แล้ว นี่พี่พี่เป็นรัวๆเลยนี่ ฮัลโหลน้อง แม่งเป็นรัวๆเลยว่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ไอ้ปืนนั้นมันมี damage ไหมเนี่ยโห ตรงนี้กูมอบเลยอ่ะ เอาเลยเพื่อน เต็มที่เลย <laughs> โอ้โห เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เฮ้ย ไม่ได้เล่นบอกเลยคนดูเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เล่นบอมลงมารัวๆ ตูมตามตูมตาม เออ ว่าจะฮิก มาบอมสี่รูได้ลั่น
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
รอบนี้ขอลินมั้งเถอะโอ้โห มันบั๊กก็เปล่าวะคนดูพี่แม่งได้เป็นหลายรอบแล้วเนี่ย น่าจะบั๊กนะครับ ดูจาก นี่แหละ อ้าว นี่บอมสี่รูครับตึงๆนี่ นี่ เออโอ้ย มันจะวิ่งเข้าไปทำไมกับผมพี่ก็ไม่เข้าใจในตัวเมื่อกี้ เพื่อนเราอะ มึงวิ่งเข้าไปทำไมวะกูอยากรู้
มัมมี่ชีวิต
สวยสวย
ของข้าดีกว่า
สวยสวยทำดี สวยโอ้โห รัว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  โคตรนัวโคตรนัวเหลือสองเหลือสองเหลือสอง ไม่เอาละบอมสี่คนดู เฮ้ยโคตรนัวตรงนั้นน่ะ ไอ้มุมนี้มันดีอยู่นะ แต่ว่ากระโดดมันเปิดเกาะกระโดดเข้าไปได้คนดูอย่างนั้นน่ะ ร่างกายของข้า มา เอสเฮลลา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 เซลาลาซ มา เฮ้ยกูเป็นอีกแล้วไอ้เหี้ยเกมแม่งบั๊กได้อย่างเงี้ยคนดูไม่ใช่แล้ว เป็นโคตรบ่อยกูเหลือจะเชื่อ เอาจบเกมซะอย่างนั้นน่ะ อือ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  เหลือจะเชื่อ เป็นสามสี่รอบนะพี่เนี่ย ไม่ใช่สามสี่รอบปิดเกือบตลอดอะ เอาง่ายๆ โคตรเหงาบอกเลย
ขอให้พวกแกโชคดี
อย่างอย่างงงอ่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย อันตรายจัดอันตรายจัด ฮัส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 เลอ โอ้โหเป็นพี่พี่ยอมแล้วคนดูจริงๆเม่งเล่นไม่ได้ช็อตนี่ อือ ออร์แกนิกแมนออร์แกนิกมิน <laughs> อ่า จบเกมครับ โคตรเอาโคตรอันตราย มันชนะยากก็คือถ้ามันเปิดบอมนะ ซอมบี้ชนะยากถ้าไปเปิดปืนปกติเนี่ยโอ้โหมีลุ้นอยู่มีลุ้น เอาเรื่องจัด เอ้ยมึงออกไปไหนกันหมดวะ นี่อันนี้ของนะที่มีอยู่นะตอนนี้ ไปดูแมปมัมมี่คนอื่นนี่นี่วิหารฟาโรห์ดีกว่าไปเล่นมองห้องนี้ดีกว่า มาเว้ยมาเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อย ห้องนี้ใช้ปืนอะไรได้บ้างโอเคแจ๋ว จัดประดิษฐ์จัดประดิษฐ์ โอ้อะไรวะเนี่ย อือหือแตกครับ ถึงเวลาลูกซองปิวลงมาแล้ว เอาเว้ย ต้องแบบนี้เท่านั้นวิหารฟารู ไปครับเพื่อน กดเค เออพี่ก็ปิดเสียงเนี่ยมันไม่เห็นได้เปิดเลย เฮ้ยอะไรแหม ไปดิดันดิ นี่เนี่ยเรียบร้อยครับแดเนียลแตกหนึ่ง อย่าบอกนะมาอยู่ห้องนี้พี่ก็ยังต้องเป็นรัวๆอีกหืม งงเลยนะอย่างนั้นน่ะ นี่เลยเรียบร้อยแม่ทัพภาคสองกูแตก โอ้โอ เอาเว้ยเอาเว้ย นี่เดี๋ยวโดนระบบบั๊กสวยมาดิ ไข่ย้อยนี่ <laughs> มาดิครับมาดิครับ
มาด้วยกันไหม
โกตึงโกตึง อยู่ตรงไหนกันวะคนดู เดี๋ยวแดเนียลมันน่าจะอยู่ในหลุมแน่ๆเลยในในในโรงเนี่ยในโรงเนี่ย เล่นโรงหรือเปล่าวะ อาซาฮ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 ัสเลอ หอหอโอเคจัดไป มีคนบอกอยู่หอครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เรียบร้อย หอหนึ่งไหม ไปเว้ยไปเว้ยมัมมี่กับฟาโรห์บลู เรียบร้อยแม่ทัพภาคสอง <laughs> ใครมันตั้งชื่อแม่ทัพภาคสองกูจะรู้อ่ะไอ้สัส มาครับ เนี่ยมุมนี้ก็โอเคนะเราจะเล่นมุมเนี้ยเนี่ย มาดิแดเนียลเดวิด อย่านะเว้ย อย่าไอ้สัตว์อย่า สวยเดวิดแจ๋ว สวย ยิงให้ยิงกระเด็นให้อยู่ มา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  เร็วเร็วมามา กูเห็นแต่ตูดเนี่ยตอนเนี้ย เอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่ วู้ฮู้มุมดีมุมดี เย้ ต้องยิงต้านมันไหมนะอย่าโดดนะอย่าโดดนะเพื่อน อุ้ยต้องหนีอะไรอย่างเงี้ย แม่งวิ่งติด โอ้ ข้าเป็นอะไรไป บ้าเอ้ย สงสัยต้องเอา เอ็ม สองสี่เก้า มาบอกกันดู ปึ๊บไป let's go มันเปิดเกราะยังไงวะผมไม่เข้าใจ อู แจ๋ว มา reset ใหม่ ไอ้อย่างเงี้ยเล่นชนะยากนะถ้าเป็นคนเล่นชนะยากนะครับ เกาะผมก็เปิดไม่เป็นนะเนี่ย จริงๆแล้ว มาเลยนั่งเลย อาจารย์เอง อยากจะเป็นชื่อกาลาดิแต่ฉันไม่ใช่แค่มาดิ ก็เราไปไหนกันหมดวะน่ะ มานี่มานี่ ทีนี้ผมเอาแบบ กระสุนกระสุนเปิดมาเพิ่มโอ้โหโอ้โห ว่าตายเฮกบลู โอ้ยอย่างงี้ไม่น่ารอดครับ เนี่ยกูไม่น่ารอดเนี่ยแม่งเปิดเกาะได้ไงวะ มันทำยังไงเปิดเกาะ ถ้าปิดเกาะนี่ฮาเลยนะ เฮ้ย นี่หลบใต้หลบใต้มันเล่นไม่ยากน้องกระโดดไปปุ๊บนี่ลงอย่างนี้แค่นั้นแหละ อ่ะโอ้โห อันนี้มันมีระเบิดมีระเบิดเนี่ยพอดีนะคนดูนะ เรียบร้อย
พวกแกโชคดี ดีแค่นี้
ได้หอได้หอ มา เนี่ยวิธีเข้าบั๊กเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าให้ดูนะคุณดูนะเนี่ย เดินมามาตรงเนี้ยล่องตรงเนี้ยแล้วกดกระโดดกดกดกระโดดแล้วกด control พร้อมกัน เข้าได้แล้ว สวย แจ๋ว มาเด้อมาเด้อ อย่าออกไปนะเพื่อน เอ้ยเอาเด้เอาเด้ สวยโลศูนย์ก่อน สวยอัดเลยดิ ไอ้นี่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 จะแตกแล้วไอ้นี่จะแตกแล้ว แตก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 สวยสวยทำดีเพื่อน มุมนี้โคตรได้มุมนี้โคตรได้ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ผมต้องยิงต้านให้เพื่อนนะคนดูจังหวะอย่างเงี้ย สวยสวยยิงกดไว้ยิงกดไว้ เอาอยากยิงกดยิงกดยิงกด เอาไว้เอาไว้ แดเนียลแดเนียล ว้า <laughs> บอกมันบอกมันใต้หอ เอ้ย ไป let's go กำลังนัวเลยใต้หอโคตรนัวคนดูบอกเลยใต้หอนัวจัด ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้ อร่อยช็อตนี้ อุ้ย ไม่น่ารอดคนดูเรียบร้อยครับช็อตนี้ได้อยู่ได้อยู่ โดนโดนนี่เรียบร้อย อืมไส้ในไส้ใน
พวกแกโชคดี
เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ อุ้ยเหลือเก้าอิทว่าเลือด มีโอกาสแตกมากเลยนะคนดู แต่ใต้หอนัวจัดอะบอกเลย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมอ่า XSHOT นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครอยากจะโหลดมาเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำจะคลิปนะไปจัดกันได้นะครับท่านผู้ชมอ่าในเซิร์ฟ XSHOT Revolution นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าหวานเจี๊ยบ